ไม่โสดแล้วนะ ไฮโซหนุ่มประกาศอยากสร้างครอบครัวกับดาราคนนี้ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วระหว่างกวางเดอะเฟสและแฟนหนุ่มนักธุรกิจเฮ้าส์ ปธานนท์ตรีเทพชาญชัยหลังจากที่หนุ่มเฮ้าส์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ล่าสุดหนุ่มเฮ้าส์โพสต์ความในใจผ่านอินสตาแกรม House Farm บอกว่าผ่านมาสองเดือนแล้วตั้งแต่วันที่ขอแต่งงานเพิ่งจะได้ลงอยากพิมพ์เก็บเป็น moment นี้ไว้มาอ่านในอนาคต เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน ปกติเราไม่เคยรู้สึกประหม่าจนพูดไม่ออกมาก่อนเลยก่อนขอแต่งงานทุกคนก็บอกว่าคิดไว้นะว่าจะพูดอะไร แต่ไอ้เราปกติขึ้นพูดเป็นวิทยากรก็ไม่เคยมีสคริปต์แค่คิดคร่าวๆว่าอยากพูดอะไรแล้วก็พูดไปได้ยาวหลายชั่วโมง
ดังนั้นเลยมั่นใจมาก
แต่พอถึง moment จริงๆ คิดอะไรไม่ออกเหงื่อออกตัวสั่นสรุปพูดมั่วไปหมดหลังจากนั้นมาคุยกันสองคนปรากฏว่าคนพูดก็ตื่นเต้นจนไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป ส่วนอีกคนก็ดีใจจนไม่ได้ยินอะไรเหมือนกัน ห้าร้อยห้าสิบห้า แต่สุดท้ายอยากบอกมามิว่าคิดมาอย่างดีแล้วนะว่ายังไง ชีวิตนี้ก็อยากร่วมสร้างครอบครัวกับผู้หญิงคนนี้ไม่โสดแล้วนะครับกวางโกแอมเซิน